สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ตาทิดคำทำข่าวพาพี่พาน้องมาที่ ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ จะ พาไปรีวิวการข้าม แพขนานยนต์นะครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงพระประแดงนะครับ เป็น เท่าที่รู้นี่มันเหมือนจะมีอยู่ที่เดียวนะครับ ในเขตกรุงเทพเขต สมุทรปราการนะครับทราบว่ายังมีอยู่ยังมีใช้อยู่นะครับ และวันนี้เป็นวันสำคัญของประเพณีสงกรานต์ของชาวพระประแดงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราคงได้เห็นกัน จะถ่ายต่อเนื่องไปเลยนะครับ พาพี่พาน้องไปรีวิวการข้าม แพขนานยนต์นะครับ ก็คือเอารถยนต์เนี่ย ลงไปในแพแล้วก็ ให้เรือแพเนี่ยครับพาข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา จากฝั่งกรุงเทพนะครับจะไปที่ฝั่งฝั่งธนเนาะแต่ก็เป็นพื้นที่ของของสมุทรปราการนะครับช่วงนี้ แล้วก็จะเข้าเขตแถวคลองสานกรุงเทพแล้วครับ ไปดูกันเลยครับพี่น้องครับ นี่เราอยู่บนถนน ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ออกจากแยก สายสำโรงมาสักครู่นี้นะครับ แล้วก็กำลังจะตรงไป สภาพการจราจรวันเสาร์ตอนเช้าๆก็ เริ่มจะคึกคักนะครับ เพราะว่า โอ้วันอาทิตย์แล้วครับพี่น้องโอ้ล่ำผิดล่ำผิดพี่น้องเลย วันอาทิตย์ไม่ <laughs> อ่าน เพิ่นมีงานนะครับเพิ่นมีงาน สงกรานต์นะครับ วันไหลพระประแดง ก็ประเพณีของพี่น้องชาวมอญนะครับ ก็จะอยู่ถัดจาก สงกรานต์ใหญ่อยู่ พระวันพระหนึ่งประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้ดูประเพณีสงกรานต์นะครับ พี่น้องครับ แต่ว่านี่แหละครับข้างทางก็จะเห็นว่า มีเตรียมกันแล้วครับ ทั้งข้าวของของเล่น ตั้งใจจะพาไปข้าม แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยแพแหละครับ แต่เผอิญว่ามันตรงวันนะครับ พี่น้องครับ ก็ไปดูไปพร้อมๆกันเลยแหละครับ เนี่ยครับพี่น้องดูสองข้างทางนะครับ พี่น้องชาวมอญโอ้ยอยากมวนน้ำเด้ เป็นตะมวนแท้เนาะ ท่าทางว่าจะเล่นตั้งแต่เช้านี่แหละครับ คงไม่ถึงบ่ายแหละครับ น่าจะเล่นกันกลางแดดเที่ยงเที่ยงเปรี้ยงๆนี่แหละ เมื่อกี้ผ่านมาก็เห็นรถเตรียมถังน้ำเตรียมโอ้โหพี่น้องถูกแป้งอย่างกับกระสอบปุ๋ยนะครับ สนุกแน่นอน ผมไม่ไม่เคยมาร่วมงานนี้ครับและไม่เข้าใจ ตอนแรกเข้าใจว่าเฉพาะฝั่งพระประแดงฝั่งนู้นนะครับ ไม่รู้ว่าฝั่ง ปู่เจ้านี่ก็คึกคักขนาดนี้นะครับ ขนาดยังไม่ถึงเวลาเริ่มงานนะครับ เห็นการเตรียมพร้อมของพี่น้องสองข้างทางแล้วก็รับรู้ได้เลยว่า ม่วนขนาดนะครับ พี่น้องครับ ม่วนแต่แต่เจ้า โอ้นู่นครับ เริ่มเปิดน้ำฉีดกันแล้ว พ่นแล้วครับให้ความ ชุ่มฉ่ำมาแล้ว อ๋อพี่แก ถอดเสื้อรับแดดเลย นั่นนะครับคันหน้านะครับที่เห็นครับ มาครับวัยรุ่น เตรียมแล้วครับทั้งถังน้ำทั้ง อุปกรณ์ พี่น้องที่อยากจะลองใช้บริการนะครับ ก็เนี่ยแหละครับปู่เจ้าตรงมาเลยครับตรงจนสุดเลยนะครับตรงไปจนสุดก็จะชนแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่ง ดู ภูมิประเทศแล้วก็สมควรที่จะสร้างเป็นสะพานนะครับ แต่ก็ อยู่ไม่ไกลจากสะพานภูมิพลหนึ่งภูมิพลสองนะครับ อยู่ใต้บางกระเจ้าลงมาเพราะฉะนั้นก็ น่าจะไม่มีโครงการที่จะสร้างนะครับสะพาน ถ้าสร้างเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเหมาะสมอย่างยิ่งนะครับเป็นการเชื่อมโยงระหว่าง รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ซึ่ง ลงมาเกือบถึงตรงนี้แล้วครับ แล้วก็เชื่อมมาหา เส้นเทพารักษ์สายสีเขียวหรือว่าสายสีเหลืองก็ดีนะครับก็สมควรอย่างยิ่งเลย อนาคตไม่แน่ครับอาจจะมีคน นั่นนะครับพี่น้องครับข้างหน้าจะมองเห็นสะพานซึ่งเป็น แขนงนะครับเป็นสะพานเชื่อม ไปสู่สะพานภูมิพล ภูมิพลหนึ่งเนาะมองเห็นสะพานอยู่ขวามือนะครับ วันนี้เราไม่พาขึ้นสะพานครับพามาที่ลุ่ม พาเอารถมาลอยน้ำนะครับสงกรานต์ก็ต้องเอารถมาลอยน้ำ สะพานตระหง่านอยู่ข้างบนนะครับพี่น้องครับ ถามว่าข้ามสะพานได้ไหมก็ได้ครับเนี่ยครับแยกซ้ายมือนี่ก็คือวนขึ้นสะพานนะครับ ไปพระรามสาม ไปสุขสวัสดิ์ก็ได้ แต่ว่าเราเลือกที่จะใช้บริการทางลุ่มนะครับทางลุ่ม ทางลุ่ม ก็คือใช้ ทางเรือนะครับ ไฟแดงสุดท้ายครับใต้สะพานครับ นี่ครับพี่น้องครับ เรามาถึงบริเวณ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับจุดสิ้นสุดถนนปู่เจ้าสมิงพรายด้านหน้าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับมีป้ายอยู่ชัดเจนนะครับ ก็ เรา รอคิวครับ ก็นี่แหละครับพี่น้องครับจะมีรถต่อคิวกันอยู่อย่างนี้ครับ เราก็ต่อเพื่อที่จะลงไปสู่แพครับ ตามคิวนะครับพี่น้อง มองไปข้างหน้าก็จะเห็นรถขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่ามีแพเข้ามานะครับ มีแพเข้ามารถ จากฝั่งนู้นนะครับ รถก็จะขึ้นมานะครับ เรามาถึงเห็นรถจอดยาวก็จะแปลกใจนะครับ ต่อตูดเขานะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าถนนไปต่อไม่ได้ครับ รถที่จอดอยู่ตรงนี้ก็คือรถที่จะข้ามแพเท่านั้นนะครับ ข้างหน้าก็จะเห็นว่ามีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถใหญ่ครับ เมื่อกี้ผมก็เกือบจะแซงเข้าไปแล้วนึกว่าพี่คนนี้เขาจะไม่ไปด้วยครับ ไปครับ มันจะขึ้นลงทางเดียวนะครับ รถขึ้นก่อนก็ขึ้นมา รถลงไปก็รอจังหวะเนี่ยครับ จะมีเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณนะครับ แพก็แพบักใหญ่นะครับ จอดได้อยู่น่าจะเกินเกือบสิบคัน แต่ปกติก็ไม่ถึงนะครับ เพราะว่า เอ่อทำเวลานะครับ เหมือนเรือข้ามฟากครับพี่น้องครับ ฝั่งนู้นก็จะมีแพหนึ่ง ฝั่งเราก็จะมีแพหนึ่ง ครับ นี่ครับก็จะมีเจ้าหน้าที่บริการนะครับ ครับพี่น้องครับนี่นะครับ บรรยากาศบนเรือครับ ก็ลงไปพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยนะครับ ผมก็จะลงนี่แหละครับ เพราะว่า ผมไม่อยากจ่ายตังค์ครับให้คนอยู่บนรถจ่ายครับ ครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็รถ เต็มแล้วนะครับ แต่ว่าเรือยังออกไม่ได้แพยังออกไม่ได้ครับ เพราะว่าต้องออกพร้อมกันกับแพฝั่งนู้นนะครับ ถ้าฝั่งนู้นออกมาเราถึงจะออกนะครับ ก็จะมีหอคอยนะครับ พี่น้องครับก็จะมีหอคอยสำหรับควบคุมนะครับเนี่ยครับ เจ้าหน้าที่ก็จะขึ้นไปแล้ว ดูความเรียบร้อยนะครับ เป็นคนขับแพนี่แหละครับนั่นแหละครับ อย่างเท่ครับ ขึ้นไปอยู่สูงเลยครับ ครับคนขับแพนะครับนะ นั่นนะครับโห แพออกแล้วครับ แพออกแล้วครับ แพออกแล้วครับพี่น้อง เนี่ยครับลักษณะแพนะครับ ลักษณะของท่าเทียบ ก็จะยื่นลงมาอย่างนี้แล้วก็จะมีแผ่นเกยขึ้นไปนะครับ ให้รถวิ่งขึ้น นะครับไปแล้วครับ ปริมาณรถที่เห็นตอนนี้มีอยู่ทั้งสิ้นหกคันนะครับ บริการเท่าไหร่
ยี่ห้าครับ ยี่สิบห้าบาท
ค่าบริการยี่สิบห้าบาทครับ คุณพี่ใจดีมาจ่ายมาชำระเรียบร้อยครับ ค่าบริการยี่สิบห้าบาท นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับลงมาแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับสวนกับลำที่มานะครับ นั่นนะครับลำที่ออกมาครับ นี่ครับพี่น้องครับ มาถึงแล้วก็ขึ้นแล้วครับ ถึงแล้วครับแพขนานยนต์ ตรงทางขึ้นมานี่ก็มี รถรอนะครับพี่น้องครับ รอที่จะ ลงแพในคิวต่อไปนะครับ เราก็ยังสับสนอยู่ว่าเราจะไปทางไหนดี ไปแล้วครับเราออกซ้ายนะครับ ถามว่าเรารู้ไหมตอบว่าไม่รู้ครับ <laughs> โอ้พี่น้องครับเอาแล้วครับพี่น้องครับติดแน่นอนรถ เพราะว่า พี่น้องเริ่มกันแล้วครับ เริ่มเล่นกันแล้ว ทางขวาที่จะไปหา บางกระเจ้าเนี่ย น่าจะหนาแน่นกว่านะครับพี่น้องครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมพร้อมแล้วครับวันนี้เปียกแน่เจ้าหน้าที่ตำรวจเรา ผมคิดว่าหนาแน่นกว่าผมเลยมาทางซ้ายครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็ ออกสู่ถนนสุขสวัสดิ์ได้ เอาแล้วครับพี่น้องครับสำหรับการรีวิวการ ลงสะพาน แพขนานยนต์นะครับ ก็ ผ่านมาด้วยดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาใช้บริการนะครับ ก็จะได้รู้ว่าการใช้แพขนานยนต์ข้ามฝั่งนะครับ อย่างน้อยที่สุดรู้เลยครับว่ายังมีแพขนานยนต์สำหรับรถยนต์ ข้ามฝั่ง แม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ที่ พระประแดงสมุทรปราการนะครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ